อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะมาพบกันในช่วงตอนเย็นๆค่ำๆของวันที่ 18 มีนาคม 2564 ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับ ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของชุด3ตัว บนตรงโต๊ดเฮียโก๋นะครับวิ่งบน @ระเด่นนะครับแอดพี่ใหญ่ หลัก10บนอาแปะแล้วก็จะมีข้อมูลของ10บนแอดสิทธิ์นะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับก็รบกวนทุกท่านดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับเราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของชุดสูตร2ตัวล่างตรงๆแอดแพนแพนพารวยนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ผลก็ออกหลุดเนาะในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 1 เมษายน 64 เนาะก็จะมีชุด2ตัวล่างทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะครับให้มาที่32 33 38 และก็28ในงวดนี้เนาะ ใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากชุดสูตร2ตัวล่างตรงๆแอดแพนแพนพารวยด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของหนุ่มขอนแก่นเนาะเป็นชุดล่างนะครับก็จะมี03 09 13 29 23 2 23 39 แล้วก็53 59เนาะแล้วก็ชุดกันเบิ้ลให้มาที่33แล้วก็99ประจำในงวดวันที่1เมษายน64นี้นะครับเป็นชุดล่างเท่านั้นเนาะชุดบนก็ยังไม่ออกในตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับถ้าข้อมูลมาลงให้เมื่อไหร่เนาะแอดก็จะมาอัปเดตให้ทันทีเลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากชุดล่างหนุ่มขอนแก่นด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเซียนมาตามนั้นเป็นเลขเด่นบนล่างนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้หลุดในงวดนี้เราก็มาตามต่อกันเลยนะครับซึ่งในงวดนี้ก็จะเป็นเลขเด่นบนล่าง6นะครับตัวเดียวเนาะนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก เล่นอย่างเซียนมาตามนัดด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของแอดใบไม้นะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะก็ ไม่เข้าในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อนะครับซึ่งในงวดนี้ให้มาที่เลขเด่นบนล่างก็จะเป็น4และก็5แล้วก็จะมีชุด2ตัวบนล่างทั้งหมด7ชุดด้วยกันเนาะให้มาที่43 41 42 53 51 52และก็54ในงวดนี้นะครับส่วนชุด3ตัวก็ให้มาดังนี้นะครับสมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยเนาะขอขอบคุณข้อมูลจาก แอดใบไม้ด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของ มา2คู่ในแถวเดียวกันอาจารย์9นะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเฉพาะคู่โต๊ดบน42ชุดเดียวเนาะก็ไม่มาคู่ในงวดที่ผ่านมาในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้จะมีทั้งหมด25 ชุดให้มาตามนี้ตั้งแต่นะครับตั้งแต่84จนถึง92นะครับสมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากมา2คู่ในแถวเดียวกันอาจารย์9ด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของบ้านไผ่เมืองพลนะครับก็เจ้านี้ก็ไม่เข้ามาหลายงวดเช่นกันเนาะในช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยเข้านะครับในงวดนี้ก็อาจจะเข้าชุด2ตัวตรงๆก็ได้เนาะไม่แน่นอนนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1เมษายน64เนาะก็จะมี08 09 18 19 68 69 78แล้วก็79ในงวดนี้เนาะ ก็นับถือจากใจนะครับจากใจคนแบ่งปันหวยเนาะนะครับแม้บ้านไผ่เมืองพลจะไม่เข้าหลายงวดนะครับก็มีใจที่จะแบ่งปันให้ สมาชิกทางช่องได้รับชมเนาะก็นับถือจริงๆนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากบ้านไผ่เมืองพลด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของหลักร้อยบนอาแปะนะครับซึ่งอาแปะนี้ก็มีหลายสูตรเช่นกันนะครับแต่ส่วนมากก็จะเข้าเป็นส่วนมากเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมานี้หลักร้อยก็ให้เข้านะครับให้เข้า4หลักร้อยสลักออกบน4 2 2ในงวดนี้ก็จะมีหลักร้อยบนให้มาที่0 1 2 5 6และก็8ประจำในงวดวันที่1เมษายน64นี้นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของหลัก 10 บนแบบ 6 หลักอาแปะเช่นกันนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้า 2 หลัก 10 เนาะในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 1 เมษายน 64 ก็มาแบ่งปันข้อมูลให้เหมือนเดิมนะครับจะมีหลัก 10 บนแบบ 6 หลัก 8 9 1 3 4 แล้วก็ 5 เนาะ6 ตัวด้วยกันในงวดนี้นะครับ ใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับผมจะเป็นหลักหน่วยบนยาวๆอาแปะเนาะซึ่งสูตรนี้ก็ให้เข้ามาหลายงวดเช่นกันแต่ว่าในงวดที่ผ่านมาก็พลาดนะครับในงวดนี้ก็มาลงข้อมูลให้สมาชิกทางช่องได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับก็จะมีหลักหน่วยบน 3 5 6 7 แล้วก็ 8 5 ชุดหรือว่า 5 ตัวด้วยกันในงวดนี้นะครับ ใครที่ติดตามอยู่ก็ มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับผมจะเป็นชุด จับชนคู่จิ้นเด่น 10 หน่วยบนอาแปะเหมือนกันนะครับในงวดที่ผ่านมาชุดนี้ไม่ผ่านเนาะในงวดนี้ก็จะมี 8338 8558 9339 แล้วก็9559 ประจำในงวดวันที่ 1 เมษายน 64 นี้นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ต่อที่สูตร 10 ล่าง 2 สูตรชนเนาะของอาแปะเหมือนเดิมนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า 1 หลัก 10 ของ 2 ตัวล่างสลากออกล่าง 19 นะครับในงวดนี้ก็จะมีหลัก 10 นะครับหลัก 10 ล่างจะชน 0 ชน 6 ชน 8 และก็ชน 9 นะครับทั้งหมดนี้จะเป็นสูตรที่อาแปะคิดค้นและก็นำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในงวดต่อไปนี้นะครับก็ขอขอบคุณ ทุกๆสูตรที่อาแปะมาแบ่งปันให้ด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่น 10 หน่วยบนหนุ่มขอนแก่นเหมือนกันนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้า 9 หลักหน่วยของ 2 ตัวล่างสลากออกล่าง 19 เนาะในงวดนี้ก็นำข้อมูลมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันเหมือนเดิมจะมีเลขเด่น 10 หน่วยบนล่างให้มาที่ 5 8 3 และก็ 9 ประจำในงวดวันที่ 1 เมษายน 64 นี้นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก เลขเด่น 10 หน่วยบนล่างหนุ่มขอนแก่นอีกสูตรหนึ่งด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขดับล่างตรงๆอาจารย์ธนกรนะครับเป็นอีกข้อมูลอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะที่เป็นเลขดับที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือณตอนนี้นะครับและก็น่าลองน่าจับต้องณตอนนี้เหมือนกันนะครับยังไม่หลุดตั้งแต่2 ปีที่ผ่านมาเนาะ ยังไม่พลาดสักงวดเลยนะครับในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1เมษายน64เนาะจะมีเลขดับล่างตรงๆทั้งหมดนะครับ30ชุดเหมือนกันก็จะมีตั้งแต่01จนถึง88เนาะสมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับล่างตรงๆอาจารย์ธนกรด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุดนะครับ16ชุดกำลังดีชุดล่างเน้นๆลือลั่นสนั่นเมืองนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า91เป็นตัวกลับของ2ตัวล่างเนาะสลับออกล่าง19นั่นเองในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1เมษายน64เนาะก็จะมีชุดล่างเน้นๆทั้งหมด16ชุดด้วยกันตั้งแต่32จนถึง29ให้มาตามนี้นะครับสมาชิกก็มาเซฟนะครับมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดล่างเน้นๆหรือว่าชุด16ชุดกำลังดีลือลั่นสนั่นเมืองด้วยนะครับก็รอชุดตัดล่างเนาะนะครับ ต่อที่ข้อมูลของประกันบนหรือว่าเลขวิ่งบนมา1ตัวแอดระเด่นนะครับในงวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขวิ่งบนจะเป็น1แล้วก็2นะครับก็ให้เข้า2หลัก10และก็หลักหน่วยบนเนาะสลักออกบน422นะครับผมในงวดนี้ให้มาที่เลขวิ่งบนจะเป็น9แล้วก็0นะครับประจำในงวดวันที่1เมษายน64เนาะ ใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากชุดเลขวิ่งบน แอดระเด่นด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของแอดพี่ใหญ่นะครับผมในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเลขเด่น นะครับให้เข้าเลขเด่นล่างจะเป็น1และนอกจากนี้ให้เข้า91เป็นชุดตัวกลับของ2ตัวล่างด้วยนะครับผมในงวดหน้าเราก็มาตามต่อเนาะ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1เมษายน64นะครับก็จะเป็นเลขเด่นบนล่างให้มาที่2และก็9แล้วก็จะมีเลขชุด2ตัวบนล่างทั้งหมดนะครับ6ชุดด้วยกันเนาะให้มาที่2ให้มาที่57 97 21 29แล้วก็31 39ประจำในงวดวันที่1เมษายน64นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก ชุดสรุปบนล่างแอดพี่ใหญ่ด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นนะครับเลขเด่นคู่โต๊ดบนเฮียโกนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าคู่โต๊ดบนจะเป็น42นะครับสลับออกบน 422 นะครับให้เข้าหลักร้อยและก็หลักหน่วยในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 1 เมษายน 64 เนาะก็จะมีคู่โต๊ดบนทั้งหมดนะครับ12 ชุดด้วยกันก็จะมี 20 21 22 23 40 41 42 43 แล้วก็ 30 31 32 33 นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับผมจะเป็นชุดหลักหน่วยล่างเฮียโก๋เช่นกันนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้า 9 หลักหน่วยของ 2 ตัวล่างเนาะสลากออกล่าง 19 นะครับผมในงวดนี้ก็มาแบ่งปันข้อมูลให้ ที่อาจจะมีหลักหน่วยล่าง 0 1 2 3 8 แล้วก็ 9 ให้มาที่ตัวเดิมกับงวดที่แล้วเลยนะครับ ก็ใครที่ชอบก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากหลักหน่วยล่างเฮียโก๋อีกชุดหนึ่งด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุด3ตัวตรงโต๊ดเฮียโก๋เหมือนกันนะครับซึ่งข้อมูลนี้ก็ให้เข้ามาแล้ว 3-4 งวดติดติดกันเลยนะครับในงวดนี้นะครับ ก็มาลุ้นกันเนาะว่าจะเข้าหรือว่าไปต่ออีกหรือไม่นะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้เข้า422เป็นชุด3ตัวบนตรงๆนะครับในงวดนี้ในงวดหน้าประจำในงวดวันที่1เมษายน64เนาะก็นำข้อมูลมาอัปเดตมาแบ่งปันข้อมูลให้เหมือนเดิมนะครับจะมีตั้งแต่203 จนถึง436 ทั้งหมดนะครับ48 ชุดด้วยกันสมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลทุกๆข้อมูลที่เฮียโก๋นำมาแบ่งปันให้ด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างมหาลาภนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้า1หลัก10ของ2ตัวล่างเนาะสลากออกล่าง19นะครับผมในงวดนี้ก็ให้มาที่เลขเด่นล่างจะมี0และก็5ไม่ปักหลักนะครับ ใครที่ชอบก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นล่างไม่ปักหลักมหาลาภด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างเงินไหลมานะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้า1หลัก10เช่นกันนะครับในงวดนี้ก็ให้มาที่0และก็5ให้มาที่ชนกับเลขมหาลาภเลยนะครับเป็นตัวเดียวกันเนาะก็มาลุ้นกันในงวดนี้ว่าจะไปต่อไหมนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นล่างเงินไหลมาด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ